สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ kru F.A.I อีกเช่นเคย คลิปที่แล้วเราได้เรียนการแบ่งส่วนของเส้นตรงโดยใช้การแบ่งครึ่งไปแล้วอ่ะในส่วนของการแบ่งส่วนของเส้นตรงโดยใช้การแบ่งครึ่งเนี่ย มันจะมีข้อจำกัดอยู่ก็คืออ่ายังมีเส้นตรงหนึ่งเส้นใช่ไหมอ่ามีเส้นตรงหนึ่งเส้น เมื่อพูดถึงการแบ่งครึ่งก็คือการแบ่งให้เป็นสองส่วนถูกไหมอ่ะเป็นหนึ่งเป็นสองแล้วก็ถ้าต้องการใช้การแบ่งครึ่ง แบ่งเส้นตรงให้เป็นสี่ส่วน นักเรียนก็เพียงแค่แบ่งช่องที่หนึ่งแบ่งครึ่งช่องที่หนึ่งแล้วก็แบ่งครึ่งช่องที่สองก็จะกลายเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันแล้ว แต่ถ้าโจทย์เขาบอกว่าให้นักเรียนแบ่งส่วนของเส้นตรงเป็นสามส่วนอ่าเมื่อมันเป็นสามส่วนเนี่ยเราจะใช้วิธีการแบ่งครึ่งไม่ได้แล้วถูกไหมเราจะแบ่งครึ่งอ่ะแบ่งครึ่งเส้นตรง และเราจะแบ่งยังไงต่อ ให้มันได้สามส่วนทำไม่ได้ใช่ไหมอ่าทำไม่ได้ ครูก็จะมีอีกวิธีหนึ่งในการแบ่งส่วนของเส้นตรง มันจะเป็นการแบ่งส่วนของเส้นตรงโดยการสร้างมุมแย้ง เมื่อเราใช้มุมแย้งเนี่ย เราจะสามารถแบ่งส่วนของเส้นตรงได้ไม่จำกัด ไม่มีข้อจำกัดใดๆเลย สองส่วนก็ได้ สามส่วนก็ได้ สี่ส่วนก็ได้ ห้าส่วนก็ได้ หกส่วนก็ได้ แล้วแต่ตามความต้องการของเราเลยอ่ะตอนนี้ขอให้นักเรียนเปิดหน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองโอเค เปิดหน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองเราจะไปดูตัวอย่างที่สามกัน ว่าการแบ่งส่วนของเส้นตรงโดยใช้การสร้างมุมแย้งเนี่ย มันทำอย่างไรอ่ะตัวอย่างที่สามบอกว่าแบ่งส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ็น ออกเป็นสามส่วนที่เท่าๆกัน โดยการสร้างมุมแย้ง สิ่งที่เขาให้มาเนี่ย มันจะให้มาแค่เส้นตรง เอ็ม เอ็น เท่านั้น อันนี้คือรูป อันนี้คือรูปที่สำเร็จแล้วนะ ครูให้ดูหน้าตามันก่อน เขาบอกว่าใช้การสร้างมุมแย้ง นี่ไง มุมนี้ หนึ่ง มุมนี้ สอง นี่ไงมันเป็นมุมแย้งกันเห็นไหม มุมหนึ่งกับมุมสองมันเป็นมุมแย้งกัน เออ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ความรู้เรื่องนี้แหละ มาแบ่งส่วนของเส้นตรงของเรา ไป เราไปแบ่งส่วนของเส้นตรงกันดีกว่า เรามีเส้นตรง เอ็ม เอ็น อยู่แล้วตอนนี้ใช่ไหม แล้วครูจะใช้ขั้นตอนอย่างไร อ่า จากชื่อเขาบอกอ่าจากวิธีการเขาบอกอยู่แล้วว่า เป็นการแบ่งส่วนของเส้นตรงโดยใช้การสร้างมุมแย้ง อันดับแรกเราก็ต้องสร้างมุมแย้งก่อนจากจุด M และจุด N อ่า ครูก็จับวงเวียนมานำส่วนปลายแหลมจิ้มไปที่จุด M การวงเวียนพอประมาณเล็กน้อยเนี่ย การแค่เล็กน้อยเท่านั้น อ่า การแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะ จากนั้นให้นักเรียนเขียนวงเวียนเป็นมุม อ่า นึกภาพออกไหม เป็นมุมแบบนี้ อ่า เป็นเส้นโค้ง ฟืบ อ่า เป็นครึ่งวงกลมก็ได้ ประมาณนี้ จากนั้นก็มาที่จุด N อ่า จุด N เราจะสร้างมุมแย้งกัน อันนี้เรากำหนดให้ จุด M เนี่ยเราจะสร้างมุมแย้งให้มีรังสีขึ้นไปข้างบน ส่วนจุด N เราจะสร้างมุมแย้งโดยมีรังสีพุ่งมาข้างล่าง เพราะฉะนั้นมุมของ N ก็จะอยู่ข้างล่าง เราก็ลากเลยชื่อ โอเค ครูต้องย้ำเลยว่า นักเรียน วางจุด M กลางวงเวียนเท่าไหร่ เมื่อย้ายมาจุด N ก็ต้องกลางวงเวียนเท่านั้น ห้ามขยับ เด็ดขาด เราจะใช้ รัศมีเท่าเดิม เอออ่ะเมื่อ หนูลากครึ่งวงกลมเสร็จทั้งสองอันแล้ว มันจะเกิดจุดตัดอยู่จุดหนึ่งเห็นไหม แต่ละฝั่งจะเกิดจุดตัดอยู่จุดหนึ่ง จุด M นี่ฝั่งจุด M เกิดจุดตัดตรงนี้ อ่าครูขอจิ้มจุดตัดไว้ก่อน นี่ตรงนี้ โอเค ส่วนฝั่งจุด N จะเกิดจุดตัดตรงนี้อ่าขอจิ้มไว้ก่อน จากนั้นจับวงเวียนมา นำปลายแหลมไปจิ้มตรงจุดตัดที่ตัดกับส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ็น จากนั้นให้นักเรียน จากนั้นให้นักเรียน ลากวงเวียน ให้ตัดกับเส้นโค้งที่เราลากไว้ตอนแรกชึบ นี่ จุด N ก็เหมือนกัน เราเอาปลายแหลมมาจุดที่จุดตัด ฝั่ง N นะฝั่ง N จากนั้นเราก็ลากวงเวียนให้ไปตัดกับเส้นอ่าตัดกับเส้นตรงนี้ โอเคตัดกับเส้นโค้ง จากนั้นพักวงเวียนไว้ก่อน อ่าเมื่อพักวงเวียนไว้แล้ว เราก็ลากรังสี นี่รังสีของเรา เราก็ลากรังสีจากจุด N ให้ผ่านจุดตัด อ่าให้ผ่านจุดตัดที่เราตัดไว้เมื่อกี้เลย นี่ อ่าลากมา ข้างบนก็เหมือนกันจุด M ลากรังสีจากจุด M ให้ผ่านจุดตัดส่วนโค้งที่เราตัดไว้เมื่อกี้ อ่าก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ใช่ไหม จากนั้นเราก็นำวงเวียนของเรามา ปักไว้ที่จุด M ก่อน อ่ากางวงเวียนรัศมีพอประมาณ โอเค พอประมาณก็คือนิดหน่อยอ่านิดหน่อย จากนั้นให้นักเรียนลากเส้นโค้งให้ตัดกับ รังสีที่เราลากขึ้นไปเมื่อกี้ อ่า ชึบ อ่าหนึ่งจากนั้นถัดขึ้นไป หนูสร้างจุดตัดไว้หนึ่งจุดใช่ไหม หนูก็เอา ปลายแหลมของวงเวียนไปปักตรงจุดตัดนั้น แล้วหนูก็ลากอีกหนึ่งทีให้ตัดกับรังสี อืม เมื่อได้สองจุดแล้ว นักเรียนนึกภาพตาม โจทย์บอกว่าให้แบ่งเป็นสามส่วน เพราะฉะนั้นนักเรียนจะมีจุดตัดทั้งหมดกี่จุด เส้นส่วนของเส้นตรงของเราถึงจะแบ่งเป็นสามส่วน อ่า นึกภาพอย่างนี้ มีเส้นตรงหนึ่งเส้น อยากแบ่งเป็นสามส่วน เราก็ต้องมีเส้นตัดสองส่วนใช่ไหมอ่าต้องมีเส้นตัดสองเส้นถึงจะได้สามส่วนหนึ่งสองสาม เพราะฉะนั้นเราลากไปแล้วสองจุดตัด เราก็เสร็จไปแล้วหนึ่งข้าง มาอีกหนึ่งข้างอ่ะ มาเอาปลายแหลมมาปักไว้ที่จุด N จากนั้นเราก็จะ วาด เราก็จะใช้วงเวียนเรา วาดเส้นตัดบนรังสีเส้นล่างหนึ่งเส้น แล้วก็ทำเหมือนเดิม ใช้จุดตัดที่เราสร้างเมื่อกี้เป็นจุดศูนย์กลางของวงเวียน เราก็ปักปลายแหลมลงไป จากนั้นก็วาดจุดตัด บนรังสีอีกหนึ่งเส้นอ่ะโอเค เราวาดครบสองเส้นเรียบร้อยแล้ว จากนั้น เราก็ ลากส่วนของเส้นตรงเลย อ่ะครูขอตั้งชื่อ ขออนุญาตตั้งชื่อก่อน แต่ละจุด ขอให้จุดตัดจุดนี้เป็นจุด P แล้วกันเนาะ จุดตัดจุดนี้เป็นจุด P จุด P จุดตัดจุดนี้เป็นจุด Q จุดตัดจุดนี้เป็นจุด R และจุดตัดจุดนี้เป็นจุด S โอเค จากนั้นครูจะลากส่วนของเส้นตรง จากจุด P มาจุด S แล้วก็จากจุด Q ไปจุด R โอเค ลองมองดูดีๆนะ ลองมองดูดีๆ ตอนนี้เส้นตรงของเราแบ่งเป็นสามส่วนแล้วอ่ะส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สอง แล้วก็ส่วนที่ สามนั่นเองเออ นะแบ่งเป็นสามส่วนแล้ว ต่อไปเรามาดูจุดตัดส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ็น กันดีกว่า อ่ามีจุดตัดอยู่ทั้งหมดสองจุด ครูขอมาร์คจุดตัดไว้ก่อนนะ ตรงนี้หนึ่งจุด อ่าตรงนี้หนึ่งจุด โอเค ครูขอให้ชื่อจุดตัดของเราเป็น จุด A และจุด B อ่า จากนั้น เราได้จุดตัดมาแล้วสองจุด แล้วก็แบ่งส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ็น เป็นสามส่วนแล้วด้วย มองภาพเห็นไหม เออ มันแบ่งเป็นสามส่วนแล้วนะ พอแบ่งเป็นสามส่วน ข้อสรุปของเราจะได้ว่าอย่างไร อ่า นักเรียนดู ส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ เท่ากับส่วนของเส้นตรง เอ บี ไหม เท่าไม่เท่า เท่า แล้วส่วนของเส้นตรง เอ บี เท่ากับส่วนของเส้นตรง บี เอ็น หรือไม่ เท่า อ่า ถูกต้อง เราก็จะสรุปได้ว่า เอ็ม เอ เท่ากับ เอ บี และ เอ บี ก็เท่ากับ B N ด้วย ได้มาจากการแบ่งส่วนของเส้นตรงโดยใช้การสร้างมุมแย้งถูกไหม เออ แค่นี้เราก็จะสรุปได้แล้วว่า เราสามารถแบ่งส่วนของเส้นตรง เอ็น เอ็น เป็นสามส่วนที่เท่าๆกันได้แล้ว มีการบ้านหนึ่งข้อคือแบบฝึกหัดที่หนึ่งหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบห้าให้แบ่งส่วนของเส้นตรง เอ็ม โอ ออกเป็นเจ็ดส่วนที่เท่าๆกัน และเขียนวิธีสร้าง อ่ะ ในการเขียนวิธีสร้างเนี่ย ครูจะขอละเว้นไว้ก่อนไม่ต้องเขียน อ่ะ แบ่งให้เป็นเจ็ดส่วนให้ครูหน่อย โดยใช้วิธีการ สร้างมุมแย้งนะ โอเค การบ้านมีหนึ่งข้อนะ เราสามารถใช้ความรู้เมื่อกี้แหละ เปลี่ยนจากสามส่วนเป็นเจ็ดส่วนได้ เพียงแค่ต่อวงเวียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ต่อจากจุดตัดจากสามจุดเป็นเจ็ดจุดแค่นั้นเอง แล้วก็ลากมาเชื่อมต่อกัน แค่นี้ก็จะได้เจ็ดส่วนที่เท่าๆกันแล้ว นะคะ โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ